ธรรมเช้านี้นะคะ เมื่อมีโอกาส ได้สำรวจตรวจตราสิ่งที่มีค่าต่อการนำพาให้เกิดประโยชน์ เมื่อเห็น สิ่งที่จะเป็น โอกาสให้แม่ได้มาแบ่งปันพวกเราเนี่ยก็คือ ความใส่ใจ ในสิ่งที่แม่เคยมีปัญหาค่ะ เวลาแม่จะแกะสก็อตเทปที่ติดกับสิ่งต่างๆแล้วมันแกะยากมากเลยไงนะเช้านี้แม่มีโอกาสอาศัยสก็อตเทปอะฮะ ก็เลย ให้แม่ได้คิดใหม่แล้วก็ทำใหม่ แทนที่จะเอาสก็อตเทปปิดทั้งหมดอะแม่ก็ม้วนสก็อตเทปให้เป็น เหมือนกับพร้อมเปิดง่ายอะค่ะ อันนี้ก็สะท้อนว่า ถ้าแม่ฝึกในลักษณะที่แม่เห็นคุณค่าของเวลานี้ทำอะไรอะ แล้วใส่ใจอกเขาอกเราเพราะเราได้ประสบการณ์ที่มีความยุ่งยากในการ แกะ พลาสติกเทปพลาสติกออกจากสิ่งที่ กำลังติดอยู่นะคะ สะท้อนย้อนเป็นเรื่องของ ความเข้าใจความจริง ว่าสิ่งต่างๆที่เราเอาสมมุติโลกมากระตุ้นให้เราเห็นคุณค่าของ ความคิดพิจารณาในลักษณะ เข้าใจคนอื่นเพราะเราเข้าใจตัวเองค่ะ ก็จะอยู่ในโลกสมมุตินี้อย่าง เป็นธรรม ต่อเราเขาและสิ่งที่เราอาศัยเป็นสื่อแสดงธรรมในครั้งนี้นะคะเจริญธรรมค่ะ